จะปลูกผักให้ดู อ่ะโรยลองลองสิใครอยากลองทำมา
ใครอยากลองใครอยากลอง อ่ามือมามือมามือมา
อ่ะไป เออ นั่งลงนั่งลงลูกเวลาเวลาปลูกผักนั่งลงโรยโรยแบบป้าพรโรยเมื่อกี้เนี้ย
โรยอย่างนี้ลูกโรยอย่างนี้
ไปเข้าไปเข้าไป เออ นั่นแหละ
ค่อยๆค่อยๆอ่ะโรยโรยโอ้โหออสอะไรหมดแล้ว อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมามามาโรยโรยช่วยกันช่วยกันนั่งลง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  อีกทีเลยอ่ะอ่ะโรยโรยโรย
โรยให้ทั่วๆนะลูกนะ โอ้เดี๋ยวค่อยดูนะ ถ้าผักมันขึ้นนะ เป็นฝีมือพวกเรา โอ้ อ่าเก่งมากปรบมือให้ตัวเองนะ นั่งลงต่ำๆลูกนั่งลงต่ำๆ
ส่งมาส่งมา ส่งมาไอ้ส่งฟางสิลูกส่งฟาง
เอาฟางเอาฟางเออนั่งต่ำๆอ่าไปสิชิโร่ไปช่วยเพื่อนค่ะลูก
อ่า มาเยอะ
เออนั่นแหละนั่นแหละค่ะ
ๆอย่าโยน
อย่าโยนอย่าโยนไม่เอาลูกเออวางต่ำๆ อ่าอัญชันมาช่วยป้าพรทางนี้สิลูกมานี่เดินมาทางนี้เร็วหยิบฟางมาทางนี้ค่ะ เออมามาเร็วช่วยกันโอ้เยี่ยมมากเลยนี่นี่หนูเดินมาทางนี้เลยมาคุมทางนี้เลย
ทางนี้ถอยหลังมาอาจารย์ถอยหลังมาลูกมา
เออ เก่งมาก
อาจารย์ถอยหลังมา
อุ้ยโดนหัวน้องบีมแล้ว
โอ้โหอย่าโยนอย่าโยน
เออ
เร็วค่ะลูก โยนไว้ไว้มันโดนเพื่อน
เออไปขยับเข้าไปข้างในเลยที นั่นแหละลูกใส่ใส่ใส่หน่อย อ้าวไปหยิบมาใหม่สิลูกไป
ของหนูนี่ไงให้ใส่
เออนั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยมมากเลย
เอออันนี้ก็อันนี้ก็ลดได้อันนี้ก็ลดได้พอโรยไปแล้ว อันนี้ก็ลดได้
โมไม่ต้องแล้วลูกโมไม่ต้องแล้วไม่ต้อง